สวัสดีครับ กับผม adisorn piengkes ไม่ได้ไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก และทาง ทวิตเตอร์ มาเสียนานครับตอนเช้าๆวันนี้อดรนทนไม่ได้ครับ มันของเลือดมันขึ้นหน้าเลยครับ วันนี้ตรงกับวันที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ว่าอดรนทนไม่ได้ ก็สืบเนื่องมาจากข่าวสาร ที่ ข้าราชการป่าไม้ ศูนย์เพาะกล้าที่จังหวัดศรีสะเกษ ไปจับพี่น้องประชาชนคนยากจนผู้หญิงนะครับ สามคนอายุมากแล้ว หกสิบขึ้นไปแล้ว สองคน แล้วก็หลานหลานก็สามสิบกว่าปี ไปจับเพราะเขาไปเก็บเห็ดในเขตของป่าไม้ ครับ อ่านข่าวแล้วเศร้าครับ น้ำตาจะร่วง ความเหลื่อมล้ำของประชาชนเนี่ย ในภาวะสถานการณ์ วิกฤต โควิด สิบเก้า ประชาชนคนยากจนก็พึ่งพาอาศัยตนเอง ก็พึ่งพาอาศัยป่าไม้นี่แหละครับ อาศัยบุงอาศัยทาม บุงท่ามบ้านเฮาเลยครับ เป็นห้างสรรพสินค้าของคนจน เขาก็ไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดอะไรเห็ดขมหรือเห็ดอะไรเลยครับ หรือว่าเห็ดโคนหรือเปล่าไม่รู้เกิดจากต้นยูคาลิปตัส ประชาชนก็ไปเก็บเพื่อจะเอาไปทำอาหารบ่มีสิกิน แม่ ข้าราชการกรมป่าไม้ท่านนี้เนี่ย หรือว่าทั้งกรมหรือก็ไม่ทราบนะ คิดยังไงครับ คุณเป็นผู้รักษากฎหมายจริงอยู่เป็นผู้ใช้กฎหมายจริงอยู่แต่นักกฎหมายต้องมีจิตวิญญาณแห่งความยุติธรรม มีจริยธรรมมีคุณธรรมประจำใจ ว่าจะประสาทความยุติธรรมตามกฎหมายที่ตัวเองดูแลได้อย่างไร ประชาชนเขาไม่ได้ไปบุกรุกเพื่อจะไปแผ้วถางป่าเพื่อจะไปขโมยหรือว่าถือวิสาสะเอาพันกล้าไม้ที่ท่านเพาะไว้เสมอไหร่ เขาก็ไปเก็บเห็ดครับ เห็ดนั้นได้พ่อแกงบ่ล่ะตามข่าวก็ว่าเป็นเห็ดที่ได้มาจากที่อื่นด้วย อธิบดีกรมป่าไม้ก็สั่งให้แจ้งให้ถอนการแจ้งความแต่การแจ้งความมันดำเนินการต่อไปแล้วครับ อบรมสั่งสอนกันหน่อยท่านอธิบดีท่านรัฐมนตรี กระทรวงอะไรเนี่ยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติหรือเปล่าอบรมข้าราชการให้มีจิตวิญญาณรับใช้ประชาชนหน่อยไม่ใช่เห็นประชาชนเป็นศัตรู โอ้ยมันว่ามีสิอยู่สิกินนะครับ แหมบ้านเมือง ข้าราชการดีๆก็เยอะครับ แต่ว่าคุณมีขีดมีขั้นแหม่เบ่ง เบ่งทับประชาชนคนไปเก็บเห็ดกับ ถามจริงๆเถอะ ไอ้กับนักการเมืองที่มันดังๆอยู่เนี่ยเป็นพันๆไร่เนี่ย พันไร่นะครับบุกรุกที่หลวงเนี่ย ที่สปก.หรือเปล่าที่ป่าไม้ที่อย่างอื่นใดหรือเปล่าคดีไปถึงไหนแล้วเนี่ย มันค้างคาใจนะเนี่ย มันคันตีนว่ะ คันตีนที่ประชาชนคนยากจนเนี่ยรวดเร็วชิบหายเลยแต่ที่นักการเมือง ไม่เห็นไปไหนมาไหนเลย หรือคุณช่วยเหลือกันไว้เหรอหรือมีใครมีใบสั่งไม่ให้คุณดำเนินคดีเขาเหรอ มันโจ๋งครึ่มเลยครับ เห็นชัดเจนว่ามันผิดเห็นชัดเจนว่าแม่ไม่ปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ได้บุกรุก ที่ผมมาบ่นวันนี้นะครับไม่ได้ไลฟ์สดตอนเช้าสนาน ก็อยากจะเตือนสติคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่รัฐบาลนั่นแหละครับ ตั้งแต่รัฐมนตรี กับอธิบดีปลัดกระทรวง เห็นประชาชนนี่มีเกียรติศักดิ์มีศักดิ์ศรีหน่อยเขาไปเก็บเห็ด เขาบ่มีสิกินเขาบ่มีเงินเดือนเขาบ่มีบำเหน็จบำนาญ ผมเป็นผู้แทนราษฎรครับเคยเป็นผู้แทนราษฎรมา ผู้บังคับบัญชาผมคือราษฎร คนที่ไปเก็บเห็ดเนี่ยมีสิทธิ์เลือกตั้งเท่ากับหนึ่งคะแนนเท่ากับคนที่ไปจับเขานะครับ แหม ไม่ใช่ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วครับลักษณะอย่างนี้ตำรวจสั่งไม่ฟ้องนะถูกแล้ว อย่าไปโยนให้อัยการอย่าไปโยนให้ศาลมีเรื่องอะไรพอจะวินิจฉัยได้ก็ใช้อำนาจของตัวเองสิครับ รักษากฎหมายโดยมีคุณธรรมมีจริยธรรมและมีความยุติธรรม ทั่วล่าครับ ผมอยาก ถ้ามีอำนาจผมจะเรียกข้าราชการคนนี้หรืออธิบดีกรมป่าไม้มามามาจับเข่าคุยกันที่ว่า คุณเนี่ย รัก รักต้นยูคาลิปตัส เห็ดซื่อๆเนี่ยมันเป็น ถ้าไม่เก็บมันก็ตายครับอยู่ไม่นานหรอก เก็บเห็ดติดคุกเหรอ ติดติดคุกหรือว่าถูกปรับเหรอ ส่วนแถวเมืองโอ่งเมืองราชบุรีเนี่ยลอยนวลอยู่หรือเปล่า แม่มันคันตีนรอบสองแล้วครับ นะครับ กลับมารอบใหม่นะครับรอบใหม่ก็ มีเลือดขึ้นหน้าอย่างนี้แหละครับ ขอให้พวกคุณอย่าทำอีกนะ อย่าทำอีกเด็ดขาด อย่าทำอีกเด็ดขาด เคารพประชาชนหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ